สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับพ่อใหญ่โนดกลับมาคลิปนี้ครับท่านผู้ชมครับเป็นที่ทราบกันดีแล้วว่า ผู้เล่น VNL ของตบสาวชาวไทยเรานี้ 18 คนได้คลอดออกมาเรียบร้อยแล้วให้เราได้รับทราบเป็นดังที่หลายๆคนคิดเอาไว้หลายๆคนคาดการเอาไว้ครับ นั่นก็ไม่ใช่เรื่องสำคัญเรื่องสำคัญก็คือการเซตตัวผู้เล่น รวมทั้งตำแหน่งต่างๆหลายคนก็มองข้ามไปว่าโค้ชอ๊อตทำได้อย่างไร มาดูนะครับนี่ก็คือการเซตอย่างอัจฉริยะของโค้ชอ๊อตครับ ไม่ได้ยอมไม่ได้อวยนะครับพ่อใหญ่โนดพอมาดูแล้วเนี่ย การวางแผนการเล่นของโค้ชอ๊อตนี่ไม่ธรรมดาครับ วางแผนในระยะยาวจริงๆวางแผนระยะยาวอย่างไรครับ เป็นต้นว่าการเซตตัวผู้เล่นเนี่ยครับท่านผู้ชมพ่อใหญ่โนดจะเริ่มจาก เซตเตอร์ทั้ง3คนนี้นะ นั่นก็คือ พรพรรณเกิดปราชญ์ ณัฐนิชาใจแสนและก็น้องกนกพรแสงทองครับ ชมพู่พรพันธ์ครับท่านผู้ชม ชมพู่พรพันธ์ อายุ 32 ปีครับ ห่างจากน้องนุกนิก 5 ปี นุกนิกนี่อายุ 27 ปี นุกนิกเมื่อคราวที่แล้วครับภาระอันหนักอึ้ง ภาระอันยิ่งใหญ่มันตกอยู่กับน้องนุกนิกครับ เพราะว่าพี่ชมพู่นี่นิ้วเจ็บ เกิดอาการบาดเจ็บไม่สามารถเล่นได้ จะต้องพักครับ เพราะฉะนั้นภาระอันใหญ่หลวงมันตกกับนุกนิกนุกนิกก็เป็นมือใหม่ทีนี้ครับท่านผู้ชมครับ พอจะเซตไปยังไงเขาก็ดูออกมันเหลือเฉพาะนุกนิกกะ น้องเนย กนกพรแสงทอง2คนเท่านั้น เป็นผู้เล่นเยาว์วัยครับในขณะนั้นน้องนุกนิกก็อายุแค่ 25-26 ปีเท่านั้นเอง น้องเนยนี่ก็อายุยังอยู่ที่ 19 ปีอยู่เลยครับเอา2คนนี้มาแบกทีมชาติไทยเล่นกับเกาหลีใต้มันก็เรียบร้อยครับท่านผู้ชม แต่คราวนี้ครับไม่ธรรมดา นั่นก็คือพี่ชมพู่เป็นตัวหลัก ซึ่งอาการของพี่ชมพู่ครับสมบูรณ์ น้องนุกนิกก็ไม่ธรรมดาครับคราวนี้นุกนิกก็ไปฝึกวิทยายุทธมาจากญี่ปุ่นมั่ง ฝึกวิทยายุทธอยู่กับจารย์อ๊อดมั่งไม่ธรรมดาแล้วครับมาปีนี้อุ่นใจ อุ่นใจพอสมควร แต่ที่นี้แถมน้องเนยมาด้วยครับน้องเนยกนกพรแสงทอง จะต้องเอาไปลับคมครับให้คมขึ้นเล่นให้ดีขึ้นเอาไปหาประสบการณ์ครับ เพราะว่าต่อไปแน่นอนว่าพี่ชมพู่ก็จะต้อง อายุมากขึ้นมากขึ้นภาระมันจะต้องตกมาอยู่กับสองคนนี้นี่ก็คือการวางแผนของโค้ชอ๊อตครับความห่างชมพู่กับนุกนิก5 ปี ความห่าง นุกนิก กับน้องเนยกนกพรแสงทอง7 ปี นี่ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ได้ทั้ง3ระยะเลยครับนี่ก็คือการเซตแบบอัจฉริยะนะ ทีนี้มาดูริเบโร่ครับทีนี้ เป็นอย่างไรมาดูกันคราวนี้ พี่แป้นอายุ36ปีครับปิยนุชแป้นน้อย แบมจิรภานาหัวหนอง นักกีฬาจากกาฬสินธุ์ <laughs> น้องแบมอายุ23ปีครับ ความห่าง พี่แป้นกับน้องแบมนี่9ปี 9 ปีเนี่ยก็ไม่น่าห่วงเท่าไหร่เพราะว่าน้องแบมนี่ครับมีประสบการณ์การเล่นจากยุโรปด้วย นั่นก็คือปฐมทีม <laughs> นั่นก็คือทีมเริ่มต้นหลายคนที่จะไปสู่ลีกอเมริกา มันจะต้องผ่านอาเซอร์ไบจาน มันต้องผ่านประเทศนี้ครับเพราะฉะนั้น หลายๆคนไม่ว่าจะเป็นเจเจนุสราต้อมคำ ก็ไปจากอาเซอร์ไบจานปิยนุชแป้นน้อยก็จาก อาเซอร์ไบจาน แบมก็อยู่ที่อาเซอร์ไบจานเพราะฉะนั้นไม่ธรรมดาครับ ทีมเริ่มต้น ที่จะเข้าสู่ลีกอเมริกาก็คือทีมที่อาเซอร์ไบจานอาเซเรียบากูวะซะเนี่ย ทั้งสองคนนี่ครับไม่ธรรมดา อายุห่างกัน9ปีระหว่างแบม กับพี่แป้น ทีนี้มาดูน้องกัญญรัตน์ครับน้องเอ๋ยเนี่ยอายุปีนี้ก็20ปีนะ เป็นริเบโร่ค่อนข้างจะ เล่นได้อย่างดี รับอย่างเหนียวแน่นคือกันครับ ความห่างของแบมจิดาภากับน้องเอ๋ยกัญญรัตน์ห่างกันอยู่ที่3ปีครับท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นคู่นี้ ก็จะเป็น ตัวหลักของทีมต่อไปก่อนที่พี่แป้นซึ่งอายุก็เยอะแล้วนะ36ปี ต้องมีตัวแทน จะต้องมีผู้ที่มารับหน้าที่ต่อไป นี่ก็คือการเซตของโค้ชอ๊อตอย่างชาญฉลาดครับท่านผู้ชมครับเพื่อไม่ให้เกิดช่องว่างของผู้เล่น ในการเปลี่ยนถ่าย มาถึงตัว OP ครับสองคนนี้ พิมพิชยากกรำครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือตัว OP ทั้งสองคนที่ค่อนข้างจะไว้ใจได้เลยประสบการณ์ในแพรวๆทั้งสองเลย มาจากลีกยุโรป ทั้งสองคน โมเมก็ไปรับคม มาจากนู่นนะครับมาจากโรมาเนีย นี่ก็มาจากเยอรมันเอาละคราวนี้ครับเพราะฉะนั้นต้องจูนเข้ากันให้ได้ ทั้งสองคนเป็นได้มากกว่านั้นครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือความสบายใจของพ่อใหญ่โนด27 25 ห่างกัน2ปีบ่ใช่ปัญหา <laughs> ทีนี้มาคราวนี้ครับมาดู4คนนี้ครับ4คนนี้ก็คือตัว MB 4คนนี้เป็นอย่างไรบ้างคราวนี้ มาตูดมาหน่อย อันนี้ก็คือพี่แนนครับ พี่แนนเนี่ยไม่ต้องห่วงครับกระดูกพรรษาก็คือ พี่แนนเขาละครับด้วยวัย34ปี รวมถึงพี่เตยครับหัตถยาบำรุงสุขพี่เตยนี่ก็32ปีห่างกัน2ปีครับอันนี้คือมันชิดกันพอสมควรนะจำเป็นต้องมีตัวมารับ ตัวที่จะสานต่อไปนะทั้งสองคนนี้นะ นั่นก็คือน้องไก่กับน้องกัญญารัตน์ขุนเมือง น้องไก่นี่ก็ไม่ต้องห่วงครับการเล่นลูกไหลหลังอะไรนี่ครับ เห็นตัว MB Middle Blocker ได้อย่างสวยงามแต่บังเอิญไปอยู่ญี่ปุ่นดันไปอยู่ทีมโล ทีมท้ายตาราง <laughs> แต่ก็ยังโชว์ฝีมือได้อย่างสวยงามนะเราดูฟอร์มครับไม่ได้ดูทีม นี่ครับ พี่เตยหัตถยากับไก่วิมลรัตน์นี่ครับท่านผู้ชม ห่างกัน9ปีครับเพราะว่าไก่น้องไก่อายุ23ปี ยังมีเวลาเยอะที่จะสะสมสร้างสมประสบการณ์ แล้วก็น้องกัญญารัตน์ขุนเมืองก็เป็นอีกคนหนึ่งครับ ที่จะต้องตามขึ้นมา อายุเท่ากันครับสองคนนี้23ปีเท่ากันก็คือน้องโบกับน้องไก่ เพราะนั้นต้องดูดีๆนะ นี่ก็คือการเซตทีมของโค้ชอ๊อตครับ พ่อใหญ่โนดบอกว่าน่าทึ่งจริงๆหลายคนก็มองแค่ผ่านๆนะแต่พ่อใหญ่โนดมองละเอียดถึงอายุถึงช่วงการเปลี่ยนถ่ายช่วงเลยล่ะ ทีนี้มาดูตรงนี้ครับ มาดูตรงนี้ outside hitter กับ ตันเพียว อัชรพรคงยศครับไม่ต้องห่วงครับในเรื่องของประสบการณ์ แต่ดันไปอยู่ทีมที่มีอะไรก็ไม่รู้ล่ะนะ ทำให้น้องเพียวนี่ครับไม่ได้ลงเล่นอย่างเต็มที่ร่างกายของน้องเพียวสมบูรณ์ครับ สมบูรณ์สุดๆไม่ได้หักของแตกต่างกันกับบอบอ <laughs> บอบอนี่ใช้ร่างกายค่อนข้างที่จะหนักทีเดียวที่อยู่ทีมฮิเมจิ เพราะฉะนั้น บอบอนี่เดี๋ยวพ่อใหญ่โนดจะเล่าให้ฟัง ทำไมถึงมีชื่อติดไปด้วย สองคนนี้ครับอัชรพรกับบอบอ อายุห่างกัน4 ปี เพียว30บอบอ26ครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นตัวแทนกันได้เลย พอมาถึงตรงนี้ครับ มาถึงที่น้องเฟิร์นวริศรา น้องเฟิร์นในปีนี้อายุ20 ปีครับท่านผู้ชม20 ปีก็ไม่ใช่ว่า20 ปีธรรมดาธรรมดานะครับประสบการณ์นี่ไม่ต้องห่วง ผ่านศึกเหนือเสือใต้มาอย่างโชคโชนครับทั้งลีกเวียดนาม รวมทั้ง ลีกในประเทศไทยด้วยครับ ท่วงท่าทำนองในการเล่นนี่สวยงามจริงๆนี่ก็คือน้องเฟิร์นวริศราห่างกับบอบอกี่ปี บอบอ26น้องเฟิร์น20ห่างกัน6ปี สวยครับช่องว่างนี่สวยเลย แต่น้อง เนี่ยมาดูนะครับน้องกติกา แก้วพินกติกาแก้วพินนี่เป็นพี่แล้วนะ อายุเยอะแล้วครับอายุ31ปี31ปีนี่ก็โชคโชนพอสมควรครับไม่ว่าจะเป็นลีกไหนๆกรำศึกเหนือเสือใต้มาไม่ธรรมดาครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นพี่ที่คอยดูแลน้องๆได้อย่างดีครับ พอมาถึงคนนี้ครับสองคนนี้ไม่ต้องห่วงคือกัน คนนี้ หลายคนก็คงจะรู้จักกันดี <laughs> เพราะฉะนั้นที่ว่า สสิครับท่านผู้ชมครับสสิ มีชื่อเข้าแคมป์กลางแคมป์ครับท่านผู้ชม เกิดอะไรขึ้นก็อย่างพระเยดเคยทำคลิปเอาไว้ ทีมโคราชเนี่ยน่าจะขอจารย์อ๊อดนะจารย์อ๊อดขอสสิเข้าไปช่วยทีมโคราชหน่อยได้ไหม ถ้าสสิเป็นยังไงกันงบไว้ให้ได้ไหมจะพอผ่าน หูผ่านตาจารย์อ๊อดไหมและในที่สุดก็ผ่านครับ จารย์อ๊อดก็เรียกเข้ามา เรียกเข้ามาไม่ใช่ว่าจะเรียกมาได้ชอบใครจะดึงมาได้เลยนะมันต้องมีการกันงบประมาณเอาไว้ให้ แต่ละคนแต่ละคนมันไม่ธรรมดาครับงบประมาณของนักกีฬา ค่าใช้จ่าย ไม่ธรรมดา เพราะฉะนั้นมันต้องมีงบรองรับน้อง ออมสศิภาพร แน่นอน มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่จะลากตัวเข้ามามันเป็นการเลือกเอาไว้แล้วเรียบร้อยครับ ถึงจะเข้ามาได้ มันไม่ใช่ทีมอบต.นี่จะเรียกใครมาก็ได้ชอบใครก็เรียกมาได้มันต้องผ่านคณะกรรมการผ่านงบประมาณใครเซ็น เงินแต่ละบาทแต่ละสตังค์ มันเป็นงบประมาณแผ่นดินก็ว่าได้ และคนนี้ครับ น้องดลพรสินโพครับไปสร้างชื่อเสียงเอาไว้ที่ญี่ปุ่นก็เยอะ ไปสร้างชื่อเสียงเอาไว้ที่เกาหลีใต้ก็ดี เพราะฉะนั้นครับดลพรสินโพคนนี้น้องยูฟ่าคนนี้จับตาดูให้ดี ประสบการณ์ของน้องก็เริ่มสะสมขึ้นมาเยอะขึ้นเยอะขึ้นครับเริ่มมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้น ทำให้ฟอร์มของน้องดลพรนี่ดีวันดีคืนครับ แต่หนักหนักแน่นแน่น เสิร์ฟแรงแรงเขาละครับสสิ เพราะฉะนั้นฟอร์มอย่าตกนะสสินะ และนี่ก็คือการเซต ทีมอย่างชาญฉลาดอ้อลืมบอกอายุไปครับออมสินหรือว่าออมศศิภาพรอายุปีนี้ก็27ปี ดลพรก็21ปีครับสองคนนี้ห่างกัน6ปี เพราะฉะนั้นความหลากหลายอยู่กับตัว outside hitter ทั้งหมดแหละนะครับ เนี่ยก็ไม่น่าห่วงเท่าไหร่ หลายคนก็เล่นได้ตีได้ ทีนี้มาถึงบอบอที่พูดค้างเอาไว้ หลายคนก็บอกบอบอนี่มีอาการบาดเจ็บ แน่นอนว่า อาการบาดเจ็บของบอบอคงไม่ได้ร้ายแรง ขนาดถึงขั้นต้องหยุด ขนาดถึงขั้นว่าเล่นไม่ได้ เพราะฉะนั้น แน่นอนว่าบอบอได้ลง ได้ไป แต่ จะเล่นอย่างประหยัด <laughs> พ่อใหญ่โนดใช้คำว่าแบบประหยัด เรื่องของเรื่องก็คือเกรงว่าอาการจะกำเริบนั่นแหละพูดง่ายๆ เพราะฉะนั้น การนำบอบอไปนี่ครับ แมตช์แรก แมตช์ที่สอง อาจจะได้ลงเซิร์ฟเซิร์ฟมาซอบซอบ แต่แมตช์ต่อไปครับไม่แน่จนไปถึงนู่น แมตช์สุดท้ายของ week แรก นั่นก็คือสำคัญที่สุดครับ เราต้องชนะฝรั่งเศส ต้องเอาชนะฝรั่งเศสให้ได้บอบอต้องลง <laughs> เห็นสองคนสามคนนี่ครับเนี่ยเพราะอย่างโน้ตเห็น1 2 3 3คนนี้เพียวบอบอน้องเฟิร์นเนี่ยโอ้ยอุ่นใจ ตามมาด้วยหนักๆก็คือ3คนนี้ครับ3คนนี้หนักๆทั้งนั้นเลย อันนี้ก็ตีอย่างชาญฉลาดครับ บอบอนี่ก็ไม่ธรรมดาขึ้นหัวแต่ละทีนี่ครับฝรั่งร้องจาก นี่ก็คือการเซตทีมอย่างชาญฉลาดของโค้ชอ๊อตครับท่านผู้ชมครับเท่าที่พ่อใหญ่โนดได้สังเกตดูนี่นะหลายคนคิดเหมือนกับพ่อใหญ่โนดไหม พ่อใหญ่โนดว่านะ การเซตทีมแบบนี้เซตทีมเผื่อในอนาคตครับท่านผู้ชม เซตทีมเผื่ออนาคตด้วยเซตทีมอย่างชาญฉลาด เพราะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็ฝากกับลูกๆฝากกับจารย์อ๊อดฝากกับทีมงาน ไม่ว่าจะเป็น ทางโค้ชเฝิงคุณ โค้ชวิลาวัน ท่านธีรศักดิ์ ท่านสมชาย แล้วก็รวมไปถึง สมชายนี่ก็ เป็นโค้ชของโคราชเลยนะ แล้วก็ท่านเอกรักษ์ท่าน จริยพรครับแล้วก็ ท่านนายแพทย์บวรศักดิ์นี่แหละครับทีมงานทุกๆคนขอให้ประสบความสำเร็จครับ มันดีอยู่อย่างหนึ่งปีนี้ครับท่านผู้ชมครับเราไม่ต้องต่อสู้กับอาการเจ็ตแลก อาการ jet lag นี่มันหนักหนาสาหัสจริงๆเราไปประเทศจีนแค่ไปปรับสภาพร่างกายเข้ากับอากาศของจีนเท่านั้นเอง แต่ถ้าไปที่อื่นไปที่บราซิลอย่างนี้ครับโอ้ยอีพ่ออีแม่เอ้ยง่วงเหงาหาวนอน <laughs> เวลานอนดันมาตีวอลเล่เวลาตีวอลเล่ดันเป็นเวลานอนเท่านี้ มันเป็นอย่างนั้นครับท่านผู้ชมนั่นก็คืออาการ jet lag มันจะเกิดขึ้น ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพให้ดีครับชมพู่พรพรรณ นี่ครับถามชมพู่ดูแลกันอาการ jet lag มันเป็นยังไง <laughs> ไม่ต้องห่วงครับ หลายคนก็เคยเจอกับอาการ jet lag แบบหนักๆแบบตรงข้ามเวลาเลยนะครับที่บราซิลนะ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนมีความสุขในการแข่งขัน week ที่1มีหน้าตาเช่นนี้แหละ และ week ต่อไปครับ week ที่2ที่3จะเป็นอย่างไร ก็ขึ้นอยู่กับคนนี้ครับจารย์อ๊อด เอาละนะครับทุกแมตช์พ่อใหญ่โนดพากย์คือเก่า ขอบคุณมากมายครับสำหรับคลิปนี้พบกันใหม่ ในคราวหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ